คลิปนี้นะคะอยากให้เพื่อนๆได้เห็นผลลัพธ์นะคะ จากการใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ในการควบคุมแล้วก็ดูแลรูปร่างนะคะของกิฟฟารีนนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์fittmeal นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารนะคะ คลิปนี้ครูวรรณขออนุญาตนะคะ ใช้ภาพของพี่ๆนะคะ ที่ทดลองนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนในการดูแลรูปร่างใน 6 สัปดาห์นะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ไปดูกันนะคะ ว่ามีพี่ๆคนไหนบ้างค่ะ
ก่อนอื่นเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารfittmeal จากกิฟฟารีนนะคะ ก็จะมีพี่ๆกิฟฟารีนหลายๆท่านนะคะ ได้ทดลองทานfittmeal นะคะ ควบคู่ไปกับการลดน้ำหนัก การควบคุมน้ำหนักนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ทดแทนอาหารfittmeal นะคะ ก็มีส่วนช่วยนะคะ ให้รูปร่างของผู้ที่ทดลองทานเนี่ยคงที่และก็สุขภาพดีนี่คือผลลัพธ์ตลอดระยะเวลา 6 สัปดาห์นะคะ ที่พี่ๆ